สวัสดีทุกคน เวลานี้ก็ 4:30เกือบ5 โมงเย็นนะคะ แดดร่มลมตกน้องปลาก็เริ่ม ว่ายเราเพิ่งให้อาหารเมื่อกี้เองเนี่ยเห็นไหม ในส่วนของช่องลูกกินไม่หมด ส่วนข้างนอกตัวใหญ่ๆกินหมดละ ให้อาหารเป็นออปติมัมนะคะตอนนี้ บวกกับอาหารตลาดนัดถุงละ20เพราะว่าไม่มีไรแดงให้เขากินนะคะ ปั๊มตัวเมียหางนกยูงตัวใหญ่ๆนั่นก็คือ เพิ่งซื้อมาได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ เพราะสิ่งที่เราเลี้ยงเองก็คือตายไปหมดแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราใส่ต้นอันนี้เข้าไปแล้วน้ำมันเน่า ปลาก็ตายไปเกือบหมดบ่อนะ ส่วนลูกอาจจะโตช้าเพราะเราไม่มีไรแดงให้เขากินนะคะ ลูกหางนกยูงแต่ลูกสอดกับบอลลูนนี่คือกินอาหารมันก็โตปกตินะคะ ถึงแม้มันจะใหญ่ไม่ใหญ่มากแต่มันคือโตจนสามารถแบบว่า เรียกว่าเป็นปลาตัวใหญ่ได้ <laughs> แต่หางนกยูงนี่คือโตยากมากแล้วก็จะแกนๆเหมือนลูกปลาอย่างเงี้ยตลอดไปเลยประมาณ 3-4-5 เดือนก็จะอยู่แค่เนี้ย แต่เพราะเราไม่มีอาหารสดให้แบบฟาร์มหรือเปล่ามันก็เลยไม่โตแบบนี้เนาะ ไอตัวใหญ่ๆนี่คือลูกปลาบอลลูนนะคะที่เห็นตัวเหลืองๆส้มๆนั่น ดูน้องปลาแล้วก็มีความสุขนะคะ ผ่อนคลายยามเย็น ต้นพุทธรักษาก็อย่างที่บอกนะคะ คือแบบว่า ทำให้น้ำใสมากบำบัดน้ำใสแบบโคตรดีอะค่ะยิ่งกว่าต้นกกหรือต้นใดๆทั้งสิ้นเลย <laughs> เนี่ยดินก็ไม่ต้องใช้นะคะดินแค่อยู่ในกระถางของเขาตั้งแต่ต้นแล้วก็ เขาแตกหน่อออกมาได้เองเยอะขนาดนี้มันมหัศจรรย์ <laughs> คือพุทธรักษาไม่ต้องอยู่ในดินนะคะอยู่ในน้ำก็ได้แต่น้ำอันนี้มันตื้นเขาก็เลยอาจจะไม่ตายแต่ถ้าน้ำลึกๆเราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะ อยู่ได้หรือเปล่าสำหรับพุทธรักษา แต่เรามาใส่อ่างปลาแล้วช่วยได้เยอะเลยเราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลยนะคะ เขาดูดสารอาหารจากขี้ปลาไปใช้หมดเลย ส่วนไอ้ตะไคร่เขียวๆข้างล่างก็ มีประโยชน์นะคะทำไมคนชอบกำจัดมันก็ไม่รู้มันรองรับขี้ปลาแล้วมันก็ช่วยดูดซับ ขี้ปลานะคะข้างล่าง เพราะว่าตะไคร่มันก็กินเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ สาขี้ปลา เปลี่ยนเป็นสารอาหารของเขาเหมือนกันนะคะเหมือนเป็นปุ๋ยของตะไคร่นะคะ แล้วไอ้พวกปลาบอลลูนกับปลาสอดเขาก็กลับไปกินตะไคร่น้ำข้างล่างอีกทีนึง เราเห็นตอนกลางวันยิ่งตอนแดดจะจัดอ่ะไอ้พวกปลาบอลลูนกับปลาสอดอ่ะชอบกินตะไคร่กันดึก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 แต่หางนกยูงไม่ค่อยกินนะคะ อาจจะเพราะว่ามันเป็นปลาหางนกยูงฟาร์มไม่ได้ปลาที่เราเลี้ยงตั้งแต่เกิดมันกินแต่ มันก็เลยอาจจะไม่เคยกินตะไคร่น้ำ เราว่าตะไคร่มีประโยชน์นะคะอย่าไปถอนมันเลยถ้ามันไม่เยอะเกิน มันช่วยบำบัดน้ำเสียได้ดีนะเราว่าตะไคร่น้ำอ่ะ ตะไคร่น้ำนะไม่ใช่น้ำเขียวๆส่วนน้ำเขียวๆก็อีกเรื่องนึง แอบสาวโอ๊ยน้องตกใจอีกแล้ว เดี๋ยวซูมซูมซูม 3x เลยเหรอ อันนี้เราก็ซูมมา2เท่านะคะ เพราะไม่อยากเข้าใกล้มากเดี๋ยวน้องตกใจ ก็ดูน้องว่ายไป เพลินๆนะคะ แสงยังมีสองสะท้อนอยู่เลย 4:30 ทำให้การถ่ายไอ้ตรงที่มีแสงสะท้อนสีขาวก็เลยไม่ชัดเจนนะคะ ดูซูมดูลูกค่ะ นี่ลูก บางตัวลูกก็หลบอยู่ในนี้นะคะ บางตัวก็ไม่หลบเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน บางตัวลูกออกมาข้างนอกเห็นไหม <laughs> เห็นไหมลูกนะหางนกยูงเต็มเลยข้างนอก สงสัยไม่กลัวถูกกินนะคะ อันนี้ไงหางนกยูงตัวเมียอ้วนนี่เราเลี้ยงเอง ก็โตได้แค่นี้ค่ะ คือเป็นปลาต้นฉบับที่เกิดในอ่าง ตัวจะไม่ใหญ่มากเพราะว่าเขาไม่ได้กินอาหารสด ไรแดงเหมือนที่ฟาร์มเขาเลี้ยงนะคะ นี่ออกมาแล้วไอ้ตัวเมียตัวเนี้ย เป็นตัวที่เกิดในอ่าง แต่ตัวนะอายุน่าจะประมาณ2 ปี 2 ปีแล้ว อันอายุน่าจะประมาณปีหนึ่งค่ะ แต่ตัวแค่เนี้ย แล้วก็ท้องแล้วด้วย ตัวเล็กมาก สงสารชี นี่เราซูม2เท่านะคะ 2.4 อยากให้ลูกปลาตัวเยอะๆจัง อยากให้ประชากรเยอะๆเหมือนที่คนอื่นเขาเลี้ยงอย่างคลิป ที่คนเวียดนามเลี้ยงเก่งมากเลยเป็นปลาตาแดงเขาเลี้ยงในแบบอ่างใหญ่อะเนาะ มันก็คงจะที่กว้างน้ำสะอาด แล้วแบบคลิปนั้นแต่ละบ่อเขามีแบบโอ้โหเป็นล้านๆตัวได้มั้งแน่นมาก ขนาดเป็นตาแดงนะ เขาเลี้ยงเก่งมากเลยอะ แต่เราก็เลี้ยงปกตินะ แต่มันก็ไม่โตเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คงเป็นเพราะอาหารไรแดงนั่นแหละ อาหารสด ให้อาหารเม็ดหางนกยูงสมัยนี้ แต่ทำไมสมัยก่อนตอนเด็กเราเลี้ยงหางนกยูงก็ให้อาหารเม็ดมันก็โตปกตินะคะ แล้วอาหารนกยูงตอนที่ในสมัย 30 ปีก่อนมันก็อึดถึกทนด้วย มันไม่ได้ตายง่ายเหมือนสมัยนี้ซื้อมาจากร้านปึ้ง ยิ่งตัวใหญ่ๆยิ่งสวยๆนี่ตายง่ายมาก เอามาลงบ่อไม่ได้เลย จะเอาแช่น้ำ30 นาทีแช่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วค่อยปล่อยก็ตายเหมือนกัน ก็เลยไม่เลี้ยงแหละเลี้ยงตัวละ5 บาท10 บาทดีกว่า ลงมาตายหมด5 บาท10 บาทก็ใช่ว่าจะรอดนะฮะอย่างนี้ หางนกยูง <laughs> ไม่รู้ทำไมยุคปัจจุบันเขาใส่ผสมยังไงมันถึงอ่อนแอมากเลยนะคะหางนกยูงแต่ก่อนนี่คือเป็นปลาที่โยนลงโอ่งลงอะไรก็รอดนะจ๊ะไม่ต้องมีต้นไม้ไม่ต้องมีอะไรก็อยู่กันไปในนั้น อยู่โอ่งตามบ้านตามอะไรอะถึกมากเลยเนาะ ตอนนี้สายพันธุ์โดนปรับปรุงมากจนอ่อนแอไปหมดละ ถ้าน้ำไม่สะอาดจริงคือตายแน่นอนขนาดน้ำสะอาด มากก็ยังตายนะคะ แต่ถ้าถ่ายตอนบ่ายตอนเที่ยงจะสวยกว่านี้นะน้ำจะใสมากเพราะว่าแสงแดดส่องมาเป็นแบบ สวยมากเลยเหมือนน้ำทะเลสาบเลยอะค่ะ แต่ตอนเที่ยงเราไม่มีเวลาถ่ายนะเพราะว่าทำอย่างอื่นอยู่ โอ้ยส่วนปลาโกดักที่เห็นตรงนั้นตัวใหญ่ๆ ก็เพื่อนๆเขาเสียหมดแล้วนะคะอันนี้เป็นรุ่นหลานแล้วมั้งรุ่นเหลน รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็2-3 ปีที่แล้วอะค่ะอันนี้น่าจะเป็นรุ่นเหลนละ เพื่อนๆเขาเห็นมีอยู่2-3ตัวตัวใหญ่ๆประมาณนี้เป็นโกดักนี่คือตัวมันใหญ่เองเลยนะขนาดเลี้ยงในบ่อนะไม่ได้ให้อาหารสดให้อาหารเม็ด แต่ตัวมันใหญ่ใหญ่ไอปลาสอดโกดักเนี่ย แต่ก็ไม่เห็นมีลูกออกมาเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่า ทำไมเหมือนกัน